สวัสดีครับพบกับแชมป์อีกแล้วนะครับ วันนี้เรามีรถสวยๆเราส่งมอบอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้เป็นเจ้า Space Cab หนึ่งจุดเก้า S Gear Auto นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ารถจะสวยขนาดไหนนะครับ ชมเลยครับ นี่เลยครับสำหรับเจ้าคันนี้ Space Cab หนึ่งจุดเก้า S Gear Auto นะฮะ คันนี้ เอฟ ซี นะครับ เป็นผู้ใหญ่ก็อยากจะแต่งสไตล์ผู้ใหญ่นะครับ ไม่ดูแบบวัยรุ่นจนเกินไปเน้นใช้งานนะครับ คันนี้แต่งอะไรบ้างนะฮะ ก็หลักๆก็จะมีล้อแม็กนะครับ เปลี่ยนเป็นของรุ่นตัว Z ให้นะครับ แม็กพร้อมยาง Bridgestone ตัวนี้ลายผู้ใหญ่แข็งแรงฮะ ทนทานครับรุ่นนี้นะฮะ เพิ่มไฟตัดหมอกให้ลูกค้าด้วยนะฮะ ตัวนี้จะเป็น แอล อี ดี ด้วยนะครับ เป็นลำแสงสีขาวนะครับ ลูกค้าบอกว่ากลัวจะเหงาเวลาใช้งานนะครับ เราก็มีจอให้นะฮะ เราไปดูด้านท้ายก่อนนะครับ เสริมกันชนท้ายให้นะครับ เพิ่มความแข็งแรงในการใช้งานแล้วก็เวลาจะขึ้นลงรถนะฮะของเรา เอฟ ซี ของแท้ต้องมีสติ๊กเกอร์นะครับ ภายนอกอันนี้ก็เพิ่มเรื่องของการเคลือบสีให้ลูกค้าด้วยนะฮะ สังเกตว่าสีมันจะเงานะฮะ เอฟ ซี ของแชมป์นะครับ ทุกคันนะฮะ เราใส่ใจในการส่งมอบก็โดยการขัดเคลือบสีให้ลูกค้าทุกคันนะครับ น้ำยาอย่างดีนะฮะ คันนี้ เอฟ ซี จากสุพรรณบุรีนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมารับรถกัน เดี๋ยวเราไปดูภายในกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่เลยครับ กุญแจ เดิมเป็นกุญแจแบบนี้นะฮะ อ่า อันนี้คือเดิมๆนะครับ อันนี้กุญแจที่ทำเพิ่มขึ้นมา สามารถติดตั้งเพิ่มได้พร้อมสัญญาณการขโมยนะฮะ เราเข้าไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ รุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นตัว S ก็คือตัว standard แต่ว่า ออปชันที่ให้มาเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างค่อนข้างเยอะนะฮะ จะมีพวกระบบ ที ซี เอส นะครับ อี เอส ซี ระบบป้องกันการลื่นนะฮะขณะออกตัว แล้วก็ป้องกันรถเสียการทรงตัวขณะเข้าโค้งนะครับ ตัวนี้จอเป็นจอ Android ด้วยนะฮะ ใช้งานง่ายนะครับ ภาพชัดเสียงดีนะฮะ คันนี้เกียร์ออโต้นะฮะ เกียร์ออโต้ของเราเนี่ยจะมีระบบเพิ่มเติมมาก็คือระบบช่วยลงเขาให้ลูกค้าด้วย แล้วก็ Leftronic ที่สามารถเปลี่ยนเกียร์
แม้พี่พลไม่มาแล้วนะคะ
เหมือนเกียร์อัตโนมัติ
ศิลปินพี่ออนเคยเกือบจะได้ไปดู
อาจจะเกียร์อัตโนมัติเนี่ยเป็นเหมือนเกียร์ธรรมดาได้ด้วยเพียงสัมผัสเลย
เคยเกือบจะมาทานแต่สุดท้าย cancel ของ
นะครับอันนี้คือหน้าจอ
ทีมแบนดิตนั่นเองค่ะก็เลยเปลี่ยนให้เลยสองเพลงนะคะ
นะฮะใช้งานง่าย นะฮะ สนใจโปรดีๆนะครับ รถสวยๆโปรดีๆทักเข้ามานะครับ ยังไงฝากกันไว้ด้วยนะฮะท่านใดสนใจนะฮะ ฝากไว้ด้วยเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ